Welcome back to Thai War Machines ช่องที่นำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์ทางทหารจากทั่วโลก พร้อมวิเคราะห์เทคโนโลยีความสามารถและความสำคัญทางยุทธศาสตร์แบบจัดเต็ม วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในขีปนาวุธข้ามทวีปที่ทรงพลังที่สุดในโลกในปัจจุบัน รุ่นใหม่ล่าสุดของรัสเซียซึ่งเพิ่งเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือลบยี่สิบสี่ รูปียาเวอร์ชันอัปเกรดที่ถือเป็นสัญลักษณ์ของพลังป้องปรามเชิงยุทธศาสตร์ของรัสเซีย RS ยี่สิบสี่ Yars หรือที่รัสเซียเรียกว่ายาสอเป็นขีปนาวุธข้ามทวีปแบบติดหัวรบหลายลูก หรือที่เราเรียกว่า MIRV Multiple Independently Detachable Reentry Vehicle ซึ่งสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้หลายหัว แต่ละหัวสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างอิสระในระยะไกลนับหมื่นกิโลเมตร ในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบหก นี้รัสเซียได้พัฒนาโครงสร้างระบบขับเคลื่อนระบบนำวิถีและมาตรการต้านการสกัดกั้นให้ก้าวล้ำกว่าเดิม เริ่มจากโครงสร้างตัวขีปนาวุธเวอร์ชันใหม่นี้ใช้วัสดุคอมโพสิตรุ่นล่าสุดทำให้มีน้ำหนักเบาลงแต่ยังคงความแข็งแรงสูงสามารถทนต่อแรงดันและความร้อนขณะกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกได้อย่างปลอดภัย ระบบท่อส่งหัวรบได้รับการออกแบบให้ปล่อยหัวรบได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น ลดโอกาสที่ระบบป้องกันขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้ามจะทำงานทัน ในด้านระบบขับเคลื่อนลบยี่สิบสี่ รูปียา สองพันยี่สิบหก มาพร้อมมอเตอร์จรวดเชื้อเพลิงแข็งรุ่นใหม่ ที่ให้แรงขับมากขึ้นทำให้ความเร็วสูงสุดเพิ่มขึ้น และยังเพิ่มประสิทธิภาพการเร่งในช่วงต้นการยิงทำให้ขีปนาวุธขึ้นสู่ความเร็วสูงก่อนที่เรดาร์ฝ่ายตรงข้ามจะตรวจจับได้อย่างเต็มที่ สิ่งนี้มีความสำคัญมากในสงครามยุคใหม่ เพราะเวลาที่ศัตรูมีในการตอบสนองจะสั้นลงมาก ระบบนำวิถีในรุ่นนี้ถือเป็นจุดเด่น รัสเซียได้นำเทคโนโลยีดาวเทียมรุ่นล่าสุด ร่วมกับระบบนำวิถีเฉพาะภายในตัวขีปนาวุธทำให้การยิงมีความแม่นยำสูงมาก ระยะคลาดเคลื่อนเพียงไม่กี่สิบเมตรจากเป้าหมาย นอกจากนี้ยังมีระบบต้านการรบกวนสัญญาณ หรือ Anti-Jamming ที่พัฒนาให้สามารถต้านทานสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้ดีกว่าเดิม อีกสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือระบบหลบหลีกการสกัดกั้นลบยี่สิบสี่ รูปียา สองพันยี่สิบหก สามารถปล่อยหัวรบเทียมหรือ decoy เพื่อหลอกระบบป้องกันขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้าม รวมถึงสามารถเปลี่ยนเส้นทางเล็กน้อยขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ทำให้การคาดเดาเส้นทางยิงยากขึ้นหลายเท่า นี่คือสิ่งที่ทำให้มันเป็นฝันร้ายของระบบป้องกันขีปนาวุธทั่วโลก แพลตฟอร์มบรรทุกลบยี่สิบสี่ รูปียา ก็ได้รับการพัฒนาเช่นกันเป็นรถบรรทุกจรวดขนาดใหญ่แบบ สิบหก ล้อที่สามารถเคลื่อนที่ได้ทั้งบนถนนและพื้นที่ขรุขระ ความคล่องตัวนี้ช่วยให้รัสเซียสามารถซ่อนหรือเคลื่อนย้ายขีปนาวุธได้อย่างรวดเร็ว ลดโอกาสถูกโจมตีในระหว่างเตรียมยิง เมื่อพูดถึงด้านยุทธศาสตร์ลบยี่สิบสี่ รูปียาเป็นหนึ่งในเสาหลักของกำลังป้องปรามนิวเคลียร์รัสเซีย เพราะมันสามารถโจมตีได้ไกลถึงกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร หมายความว่ามันสามารถเข้าถึงเป้าหมายในเกือบทุกทวีปบนโลก หากเกิดสถานการณ์เลวร้ายที่สุดคือการปะทะนิวเคลียร์ มันคืออาวุธที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องคิดให้รอบคอบก่อนจะลงมือ สำหรับประเทศไทยแม้เราจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการครอบครองขีปนาวุธลักษณะนี้ แต่การศึกษาความสามารถของมันก็ทำให้เราเข้าใจทิศทางของเทคโนโลยีอาวุธยุคใหม่มากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องการหลบเลี่ยงการสกัดกั้น การเพิ่มความแม่นยำและการเคลื่อนย้ายอย่างรวดเร็ว สิ่งเหล่านี้สามารถนำมาปรับใช้กับยุทธวิธีป้องกันประเทศได้เช่นกัน ในด้านการเมืองระหว่างประเทศการเปิดตัวลบ ยี่สิบสี่ รูปียารุ่น สองพันยี่สิบหก ส่งสัญญาณชัดเจนว่ารัสเซียต้องการรักษาความเหนือชั้นในด้านขีปนาวุธข้ามทวีป และยังเป็นการตอบโต้ต่อการพัฒนาระบบป้องกันขีปนาวุธของสหรัฐและนาโต สถานการณ์นี้ทำให้สมดุลทางยุทธศาสตร์ของโลกยังคงอยู่บนหลักการที่เรียกว่า Mutually Assured Destruction หรือการทำลายล้างซึ่งกันแอละกัน หัวรบที่ลบ ยี่สิบสี่ รูปียาบรรทุกได้สูงสุด หกถึงสิบ หัวรบแต่ละหัวมีอานุภาพหลายแสนตัน ที เอ็น ที และสามารถโจมตีเป้าหมายคนละแห่งได้พร้อมกัน นี่คือคุณสมบัติที่ทำให้มันสามารถทำลายโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของศัตรูได้อย่างรุนแรงในเวลาเพียงไม่กี่นาที สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือการพัฒนาเวอร์ชันนี้ยังคำนึงถึงความสามารถในการอยู่รอดจากการโจมตีล่วงหน้า รถบรรทุกยิงจรวดสามารถเคลื่อนที่ตลอดเวลา ทำให้การค้นหาและทำลายมันยากขึ้นมาก การใช้เครือข่ายดาวเทียมและหน่วยลาดตระเวนเคลื่อนที่ร่วมกันทำให้มันพร้อมยิงได้แทบจะทุกที่ทุกเวลา หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมรัสเซียถึงยังลงทุนมหาศาลกับอาวุธแบบนี้ คำตอบคือในยุคที่เทคโนโลยีป้องกันพัฒนาอย่างรวดเร็ว การรักษาความสามารถในการโจมตีตอบโต้ที่แน่นอนคือหัวใจขององค์การป้องปราม การมีลบ ยี่สิบสี่ รูปียา สองพันยี่สิบหก จึงเหมือนการบอกว่าต่อให้ใครพยายามโจมตีรัสเซียก่อน ก็ยังต้องเจอกับการตอบโต้ที่รุนแรงแน่นอน ในมุมมองของประเทศไทยและประเทศในอาเซียน การเฝ้าติดตามเทคโนโลยีขีปนาวุธของมหาอำนาจมีความสำคัญ เพราะมันสะท้อนให้เห็นว่าอนาคตของสงครามจะมุ่งไปในทิศทางไหน ทั้งในเรื่องของความเร็วความแม่นยำและการต้านการสกัดกั้นซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจถูกนำไปใช้ในอาวุธที่ไม่ใช่นิวเคลียร์ด้วยเช่นกัน การเปิดตัวลบ ยี่สิบสี่ รูปียา สองพันยี่สิบหก ยังมีผลต่อการแข่งขันด้านอาวุธของโลก เพราะเมื่อรัสเซียก้าวไปอีกขั้น สหรัฐจีนและประเทศอื่นๆ ก็จะเร่งพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเองเพื่อตามให้ทัน วงจรนี้ทำให้การพัฒนาอาวุธยุคใหม่ไม่เคยหยุด และผลักดันให้เทคโนโลยีการรบล้ำหน้าขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าเราจะไม่อยากเห็นการใช้ขีปนาวุธเหล่านี้ในสนามรบจริง แต่การมีอยู่ของมันก็เป็นการเตือนว่า โลกของเรายังอยู่ภายใต้เงาขององค์การทำลายล้างทางยุทธศาสตร์ และการทูตระหว่างประเทศยังคงมีบทบาทสำคัญในการป้องกันไม่ให้เหตุการณ์เลวร้ายที่สุดเกิดขึ้น สุดท้ายนี้ลบ ยี่สิบสี่ รูปียา สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงขีปนาวุธธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การแข่งขันด้านเทคโนโลยี การเมืองและอำนาจระหว่างประเทศความสามารถของมันทำให้โลกต้องจับตามอง และสำหรับเราชาวไทยการศึกษาเรื่องนี้ก็เป็นการเปิดมุมมองใหม่เกี่ยวกับอนาคตของความมั่นคงโลก ขอบคุณทุกคนที่รับชม Thai War Machines อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์จากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ